นี่ไม่เบาเลยนะ
บันทึกแล้ว
คือมันจะไปตัดต่อได้ไง
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่แล้วก็จบ
อ๋อ อุ้ยทำไมเนื้อยังอยู่อ่ะ
เออไม่รู้
เอ้า งง ดูตังค์ดิ เอ้าทำไมตังค์ยังขาดอยู่เลยอ่ะ
มันไม่เห็นเลยนะ อ้าวหลุดเลย
อัน
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรนะ
นี้เหมือนบัสยังไม่ได้เอาไปขายเลยนี่
เมื่อวานบัสขายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรดี เล่น
เดี๋ยววันนี้เราต้องไปซื้อแกะเดี๋ยวเราต้องขายของก่อน
วันนี้ เล่นอะไร วันนี้เล่นอะไร stream อะไรนะ
เอาบิทไม่เล่นกับไอ้มี่เหรอ
วันนี้เราจะมาเล่น
Ranch Simulator
ย่า ใช่นะฮะ เราจะมาหาของ
เนี่ยเวลามีขายใช่ป่ะอันไหนที่มันไม่มีน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเมาส์ไปไหนอ่ะ
น้องนี่เนี่ย
เนี่ย อันไหนที่มันไม่มีน้ำมันเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะเป็น60เราไม่ขายมันคือถังน้ำมัน เราขายอันที่เนี่ยที่มันเป็นแบบเยอะๆเนี่ย แค่เนี้ย
เอาแต่ไม่ขาย60ไปด้วย ดูสิตัง
โย
เนี่ยเห็นป่ะ
โย โอโย
ถังก็อยู่ครบ
โอ โย
ไป
โย
มา
โย
แล้ว
ฮะ
บิทมันเล่นได้ด้วยเหรอบิทเล่นไม่ได้นี่ อ้าวทำไมบิทเล่นได้อ่ะ
ก็บินนอน นั่นแหละ
บิทต้องเล่นให้จบนะถ้าบิทเล่นไม่จบบิทจะเล่นไม่ได้นะครับ ไอ้มี่เปลี่ยนชื่อเหรอ
เปลี่ยนชื่อไหน
นี่เล่นไม่จบมันออกไม่ได้นะ
เปลี่ยนชื่อว่าอะไรดี อัยมี่เล่นเกมนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม
เอ้าไอ้มี่เปลี่ยนชื่อเหรอ
Steel เลย
หรือว่าบีทวะอ๋อบีทนี่
ดูหน้าด้วยเนี่ย
อ๋อ
ป๊าป๊า มีโหดด้วย
มาเล่น Steel เกมกันนะคะ เราจะไปขับรถกาเลใส่นะคะ
แฟนโหลด Discord คุยกับน้องได้นะมันจะไม่ได้ยินหรอก
วันนี้เรา
บีทรหัสมาอะไรนะ
กลับบ้านก่อนนะคะ
บีทรหัสมาอะไร
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ บ้านก่อนนะคะ วันนี้เรากลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บ ไม่มีภาคที่หนึ่งนะ มีภาคที่หนึ่งอันนี้ภาคที่หนึ่ง
ไหนดูดิ ไปดูดิรถอยู่ไหน รถบัส
รถบัสอยู่ไหน
บัสไปจอดไว้ตรงนู้นหมดแล้วอยู่
แล้วอ่ะ ไปอยู่ตรงนู้นปะ
อ้าวไม่ออก
อ้าวเข้าใหม่
เข้าใหม่สิ
อุ้ย
อุ้ยทำไม
สร้างไม่เสร็จ
เสร็จล่ะ
ดูดิโอ้โห เนื้อ
เนื้อยังไม่ได้ขายมีเนื้อเต็มเลย
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
เนื้อ
เนื้อ
ข้อขาย
ไป
โอ้โห
เนี่ยทำไมมันไม่บันทึกอ่ะเมื่อวานเล่นไปฟรีเลยนะเนี่ย
แปลก็
แต่ว่าติดนะ
อ๋อ
ไอ้มี่
ไอ้มี่
วันนี้ ตอนนี้
พูดไปด้วยวันนี้เราจะเอาเนื้อไปขายก่อน
โอเคนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บก่อน เดี๋ยว หนูกินไปแน่นอน นะคะทุกคน
แต่เราไม่ใช่ป่ะ
เราไม่ได้ ใช่ป่ะเดี๋ยวดูดิ
ฮะ ออกหัวนะ มัน
มัน
ได้
อะไร ตาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมนี่กด
อืม
อืม
บ้า
ไหน
โอ้อันนี้
โอ้อันนี้ยิ่งแล้วเลย
อันนี้ไกลกว่า
เดิมอีกใช่ป่ะ
เดิม
ใช่
เดี๋ยวทำไมแอร์
แอร์ร้อน
มาเคยเล่นโรบอกไหม
บ้า
มา
คือบ้าน
คือบ้าน
บ้าน
บ้านเขา
อยากให้
อยากให้มา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้พี่ยังไม่ได้โหลด
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
เอ้า
กับตาย บาสเมื่อกี้บิดกับตาย
อุ้ย
แพ้1-1แล้ว
ดูก่อน
ทำไมบาสนานจัง
แป๊บนึงครับ
คุณผู้ชมก็ไม่กดไลค์ดิ ทำใหม่ได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวทำใหม่
เจอไหม
เจอไหมที่ก่อน จะหาอะไร ว่า
Oh my god วันนี้เราจะมาเก็บเนื้อ
เดี๋ยวบัสเข้าไปนะไอ้มี่ส่งไอ้นี่ให้บัสหน่อย ส่งให้บัสหน่อย
นี่ เพื่อนไหน
เล่น
อ่ะเล่นสิ
ไม่ส่งให้บาสไปแล้ว
อืม
ไม่ดีแบบ
มันเล่นกับต่อ ทำไม่เป็นนะจ๊ะ ไม่รู้ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไป เอาอื่น จบ จบ เราต้องไปซื้อใหม่ ไม่ใช่
ไอ้มี่ขอเรียกหน่อย
ฮะ ขออะไร ขอเลขหน่อยเหรอบาส รอพี่ก่อนนะคะ บาสดูยัง
เหรอ
แป๊บนึงนะคะเราแป๊บนึงสักครู่นะคะ บาย นี่ไปดูบาสให้หน่อยได้ไหม รอสักครู่รอเล่นเลย
ไหน
ไหนส่งใครวะยัง
แต่ไลฟ์
แต่ไลฟ์จบแล้ว
เอาโอเค
แป๊บนึงนะคะพี่ชาย
พี่ชายไม่เห็น
ตกใจ ใครสีขาว
ขอเรียกหน่อย
นี่ไปไหนไป นี่เดินอยู่
ไม่เชื่อ
ไม่เห็นมีวิดีโอเลย
สด
สด
ไ
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดแล้วจะไอ้นั่นได้ไงล่ะ มีวิดีโอทำได้ไง จะส่งวิดีโอเข้าได้ไง
บ้าจะดู
ได้ไง
บ้า
มันจะอยู่
บ้า
มันจะอยู่
ดูเลข
เล่น
บ้าเสร็จยัง ว้าว
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วปิดเลยปิดเลย
ได้
ปิดสิมี่ปิดถ่ายทอดสดยัง
ก็ได้นะ
ลืมมาทุกคนว่าเราลืม
ไอมี่เราไปนอนก่อนไหม
นอนก่อนดีกว่านะทุกคนวันนี้เราขอไปนอนก่อนนะ
ไม่เก็บเข้า
นี่คือกรง
อ่ะ
เออ
ไม่ใครฉันว่าก็
กรง นะ โอ้ย
ก็
มีสอง
มีสอง
กรงนะคะ
เฮ้ย
พี่ชาย ว่าไปนอน
มาไปนอนกันเถอะ
กันเถอะ
โอเคป่ะ
หมูตาย
ตายมึง
นอนหลับ
ผมชอบ
ชอบ
ไปนอนกันแล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บเนื้อก่อนแล้วก็ไปขายกันนะ
เรานะคะ ใช่ มืดมากเลยนะคะทุกคน มาเร็วๆนะบาสนอนรออยู่
เอาละค่ะ
ชื่อไหมคะ นี่ชื่อเขาชื่อว่า263นี่ทำเตียงใหม่ เตียงใหม่เสร็จไหมคะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ
บ้านเป็นผู้ชาย ตอนเช้าแล้ว อรุณสวัสดิ์ วันนี้ไปทำอะไร
วันนี้ไปทำอะไรมา
ไปเก็บเนื้อกันค่ะ
แล้ว
แล้ววันนี้มาทำอะไร
เอากระติกไปใส่เนื้อค่ะมี่
แล้วเหล็ก
แล้วเหล็กมาอะไร
ทำไม
เดี๋ยวมันจะไปเก็บมันจะไม่ได้ไปเก็บเลย